บิวเข้า Steam ใช่ปะไอโปรแกรม Steam อะแล้วเห็นเกมเนี้ยมันเด้งขึ้นมาเป็นแบบเกมใหม่ แล้วทีมงานเขานั่งเล่นคลิปอยู่แล้วแบบ เฮ้ย น่ารักจัดเลยแฮมสเตอร์ เล่นไปเลย เลือกบ้านของคุณ โอเค เลือกบ้านเลือกยังไง House หนึ่ง ตั้งชื่อบ้าน บ้านภาษาไทยได้ปะโอ้ยภาษาไทยได้ เจ้าหนูบูบี้ น่ารัก หนูบูบี้ เล่น เจ้าหนูบูบี้ อยู่ขออ่านก่อน วิธีเล่นให้คลิกที่แฮมสเตอร์หรือการ์ดของพวกมันเพื่อเลือกตัวแฮมสเตอร์ อ๋อ ใช้ปุ่ม ดับเบิลยู เอส ดี คลิกพื้นหรือเมาส์ค้างเพื่อเคลื่อนที่ ดูแลแฮมสเตอร์ของคุณด้วย พวกมันต้องกินดื่มเล่นนอนจัดแต่งขนและอึด้วย ก็คือเลี้ยงหนูแหละ โฟกัสกล้องไปทาง hamster house เลือกแฮมสเตอร์และคลิกอุปกรณ์สั่งให้พวกมันใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ ฝึกแฮมสเตอร์ได้ด้วยนะ ฝึกให้มันแข็งแกร่งและว่องไวชาญฉลาด ไปพื้นที่สีเขียวก่อนจะหมดเวลา โอ้ โอ้ มีแข่งกันด้วย คลิกเพื่อหยุดลูกศรในพื้นที่สีเขียว หาการ์ดจากวนในหมู่การ์ดแถวล่าง หยุดเพื่อไม่ให้วงกลมหดเล็กลงในพื้นที่สีเขียวตกลง เฮ้ยเขาไม่สอนเล่นเลยอะเขาให้เราเข้ามาถึงมีเหมือนเป็นแบบห้องนั่งเล่น ห้องครัวของหนู โอ้ย ที่กินอาหารน่ารักจัดๆตู้เย็นอะไรวะเนี่ย น้ำที่ให้น้ำเหรอ โอ้โอ้ หูยมีกี่ห้องเนี่ย โห มีห้องที่ปรับปรุงอยู่นะคะ ห้องซ้ายสุดนี่จะเป็นห้องเล่นนะคะ ห้องเล่น อุปกรณ์ของเล่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมด อ่ะมันก็ของเล่นเหมือนกันนะทั้งสอง ห้องที่สามนี่ห้องกิน ห้องขวานี่ห้องอาบน้ำว่าซ่าน แล้วต้องทำไงบวกหนูก่อนเนาะ ต้องซื้อหนูมาเพิ่มก่อนเนาะ เกมใน Steam เหรอคุณบิว ใช่แล้วค่ะ น่ารักจัดๆ เหมือนจะเป็นเกมฟรีไหม เกมฟรีด้วยเธอ เพราะว่ามันยังไม่เป็นตัวเต็มไง เกมฟรี เกมฟรี แล้วเราเขาให้เราเลือกซื้อหนูเข้ามาในบ้านก่อน ดูดิ หนูนักชิมคือตัวไหน ไอ้ตัวนี้เหรอ ไอ้ตัวนี้นักชิม อ่า ตัวอื่นก็จะกินน้อยลงเนี่ย พลังเหลือล้นเนี่ย เขาจะชอบวิ่งเล่น ไอ้เต้ารักสะอาด สีขาวน่ารัก ต้องอาบน้ำบ่อย รักสะอาด ไอ้มันนอนนะน่ารัก ตัวนี้อะไร ขี้เซาชอบนอน ไอ้ตัวนี้น่าเลี้ยงหน่อยขี้เซาเพราะไม่ต้องทำอะไรเยอะ ซื้อมาแล้วก็ปล่อยมันไว้ในบ้านอย่างเดียว ให้มันนอน บิวว่าควรจะเอาตัวพลังเหลือล้นหนึ่งตัว เพราะลายมันสวยกับตัวรักสะอาดเนี่ยน่ารัก สวย หนูสวย รักสะอาดก่อนหนึ่ง มีเงินอยู่ห้าร้อยซื้อได้หนึ่งตัว ป๊าบ อะไรอะ จอมแทะให้ตั้งชื่อน้อง ทำไมน้องตีลังกาล่ะ ไหนหนูเป็นเด็กเรียบร้อย ชื่อสวย เพราะว่าหนูสวยดูดิ ขีดกีตาด้วยอะขีดอายไลเนอร์ น้องปวดขี้แล้วหนึ่งมาถึง น้องน้องอยากอาบน้ำต้องทำยังไง ขี้ที่ห้องน้ำปะ โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว กล้องลวนเหรอ กล้องลวนเฉย อ่ะให้น้องอาบน้ำ อยากซื้อเพิ่มอ่ะ มันต้องปลดล็อกยังไงอ่ะ ต้องเลเวลห้าก่อนเหรอ อ๋อ โอเคค่ะ น้องต้องการอะไรคะ น้องต้องการขี้ค่ะ ขี้ตรงไหนคะ นี่ส้วมปะคะ อ๋อ นี่คือส้วม น้องหน้าตามุ้งมิ้งอ่ะ น้องต้องชื่อสวย จะมาดุดันอะไรล่ะ น้องต้องชื่อสวย จะมาดุดันไม่ได้ ที่นอนอยู่ไหนวะ มีที่กิน กินก่อนแล้วกัน มีกิน เห็นไหมดูเกตเขาด้านด้านล่างซ้ายเห็นไหม เขาต้องการทำอะไร เขาต้องการกิน สวย สวยกินข้างล่างก็ได้เลย โอ้โห ไปมุดกินข้างบนว่ะ เอาหน้าจุ่มลงไป เอาหน้าจุ่ม สวยกินน้ำลูก กินข้าวคอแห้งต้องกินน้ำ เออ สวยอยากเล่นอะสวยอยากเล่น พาสวยไปเล่นหน่อย อันนี้เครื่องอะไรวะเนี่ย อ๋อ ที่นอนอยู่นี่ ปลดล็อกแฮมสเตอร์ใหม่ ให้อาหารให้น้ำทำความสะอาด ฝึกความแข็งแรง แข่งขัน พาเข้านอน อ๋อ แล้วก็พวกแบบอัปเกรดบ้านให้น้องได้ หืมน่ารักจัดเลย <coughs> ตอนนี้วิจะพาน้องไปเล่นก่อนแล้วกัน น้องอยากเล่น น้องอยากเล่น น้องต้องเล่นอันนี้ เล่นบอล เล่นยังไงเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้เต้าอ้วงกระโดดดึงๆข้างบน นี่คือการเล่น นี่คือการเล่นของน้อง น่ารักไม่ไหว เล่นเสร็จแล้วง่วงนอน น้องง่วงนอน พาน้องไปนอนหน่อย พาน้องมานอน ทำไมดนตรีมันเร้าใจจังวะ น่าจะเป็นดนตรีมุ้งมิ้งน่ารักมันจะได้เข้ากับน้องเนาะ พาน้องมานอน มีโกนด้วย หนูเป็นผู้หญิงนะลูก หนูจะโกนแบบนี้ไม่ได้ลูก น่ารักเนาะ เล่นเพลินเวอร์ แบบนี้ทั้งวันยังได้ อะไรอ่ะ พอนางตื่นแล้วนางไปมุดท่อลงมาว่ะ ไหลลงมา เอาเรียบร้อยภารกิจสำเร็จได้รับรางวัลนะคะ รับรางวัล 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 มันให้ลงการแข่งขันแล้วว่าเธอ แข่งขันอะไรวะ ลงแข่งก่อนละกัน แข่งอะไรอะสภาพไม่น่าแข่งกับใครได้หรอก ไม่รู้อ่ะ กดเล่นนี่กดเล่น เออ เล่นปะทะกับ ซี พี ยู เล่นปะทะผู้เล่นสุ่ม เล่นปะทะ ซี พี ยู แล้วกัน เล่นอะไรไม่รู้ เข่าวงกต เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ เขาวงกต มือใหม่ เออ เขาวงกตเป็นมือใหม่ น้องสวยเริ่มไปลูก เฮ้ยทำไงอ่ะ พาน้องเดินเหรอ อ๋อ ต้องคลิกด้วย เดินไปคลิกไปด้วย หาการ์ดใบนี้ ชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ ต้องเล่นมินิเกมไปด้วยเธอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไปเร็วลูกวิ่งเข้าไปชนะเขาเลยลูก อีกนิดเดียวชนะเส้นชัยแล้ว โอ้ย แย่ละ เล่นยังไง เล่นยังไง โอเค โอเค มีมินิเกมให้เรากดระหว่างทาง ระหว่างที่น้องกำลังวิ่งเราต้องกดให้ทัน โอ้ยแพ้เลยอ่ะ แพ้ไอ้เต้า ไอ้เต้าหนูใส่แว่นโคตรเท่เลย หนูมาเฟียปะเนี่ย ทำไมเขาเท่จังอะ เอาใหม่ลองอีกครั้งเราอย่าไปยอมแพ้ สวยสู้เขาลูกสวย เออ กดให้ทันสีเขียว วิ่งไปวิ่งไปลูกวิ่งไป อ้าว หาการ์ดอะไรวะดูไม่ทัน วิ่งไปลูกวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป อย่าแพ้ ไม่รู้หาการ์ดอะไรก็ไม่รู้งง อุ้ยเขาไปก่อนเราแล้วเร็วๆเขาตดด้วย เขาตดเขาวิ่งไปเขาตดไปด้วยอะ เขานำเราแล้ว ไปลูกวิ่งวิ่งวิ่งดันลูกบอลเร็วว้ายจะทันไหม ชนะ เกือบแพ้ เก่งมากสวย การแข่งขันถัดไป อะไรอะแข่งอวกาศเหรอ อ๋อเมื่อกี้คือมันมีหลายด่านด้วยเหรอแต่ละเกมมีหลายด่าน แข่งกับน้องมาเวลัส ชื่อเวอร์มากหนูแฮมสเตอร์บ้าอะไรชื่อมาเวลัส งงมาก ไอตอนหารูปภาพอะหาไม่เป็นอะ วิ่งไปลูกอย่าแพ้ สู้เขาสวยสู้เขาสวย มันนำแล้วว่าสวย สวยโอ้ยหนูอ้วนเกินไปหนูออกได้ปะนะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะ การ์ดอะไรวะ ไม่รู้ เขานำแล้วว่าแพ้แน่ๆ โอ้ยเขาเร็วมากเลยอะเธอ ไม่มีทางชนะเขาได้เลยอะเปลี่ยนเกมดีกว่า แข่งแบบอื่นดีกว่าเขาวงกตไปแล้วนะสเก็ตบอร์ด มือใหม่ สวยสู้เขาลูกอย่าไปยอมแพ้ สวยต้องไป up skill ความแข็งแรงก่อนเนาะแล้วค่อยมาแข่งอะ โอ้โหทำไมไกลจังวะ ว้ายแล้วสวยเล่นสเก็ตบอร์ดอะลูก หนูเป็นผู้หญิงลูก ไปนำแล้วเว้ยนับแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย อุ๊ยอันนี้ยาก ได้อยู่ได้อยู่ชนะแน่สวย เกือบดีละเกือบดี สวยเก่งมาก สวยสวยและเก่งด้วย ต้องกลับบ้านไป up skill ความแข็งแรงก่อนนะ skill ขาเนี่ยไม่ไหวเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย skill ของคนอื่นเขามี skill ด้วยเห็นไหม เมื่อกี้เรามีเขาวงกตมีสเก็ตบอร์ดมีแข่งกินด้วยเอามาแข่งกินว่ะ แข่งกินก่อนหนึ่ง แข่งกิน ทำไงอะ อ๋อต้องดูลายให้ตรง ห้ามเลือกลายผิดเข้าใจแล้ว อ่า อุ้ยมีเสียงเลอด้วยอะหนูเลอ อ่ามีคนตดด้วยอะมีคนกินไปตดไปอะเธอ โอ้ยกดผิด เออ เฮ้ยมาว่ะนำว่ะ เออนำเว้ยนำนำอยู่ เอ้ยชนะ ถึงจะกินก็ยังชนะ แข่งกินค่ะแข่งกินงานแข่งกินนี่เราถนัดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือชีวิตจริงเราจะถนัดนะคะงานแข่งกิน อันนี้เออ หนูตัวไหนมันกินไปตดไปว่าไม่มีมารยาทเลย แย่จริง อุ๊ยกดผิด มีหนูติดคอด้วยเมื่อกี้ หนูเลอ เออ นำนำนำ อืมนำนำต้องนำแล้วล่ะ เออเมื่อกี้ฟุกกดถูกกดมั่ว เกลียดเสียงเลยจังเลย ดูดีตัวข้างๆแข่งกันเลยอ่ะ ชนะ แฮมสเตอร์ ดุดันไม่เกรงใจใคร ฟอร์ดแฮมสเตอร์ ไม่ใช่ฟอร์ดเรนเจอร์นะฟอร์ดแฮมสเตอร์ ลองละกันอันนี้ละกันไม่รู้ฉันก็ไม่รู้นะ อันนี้คืออะไรอ่ะฝึกอะไรไม่รู้ลองให้น้องเขามาเล่นฝึกความแข็งแกร่งอันนี้ ฮึบอ๋อฝึกความแข็งแกร่งอย่าดันลูกบอลอึบฮึบฮึบฮึบ นี่ไงเออ เอ๊ะ แงบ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 แวะกินนิดนึงแล้วค่อยฝึกต่อ ฟุตฟิตฟุตฟิตอู้ โอเคเลย อ๋อมันต้องฝึกเต็มยี่สิบใช่ไหมฝึกครั้งละสามขึ้นมาทีละสามแต้ม ลองฝึกอันนี้สิ อันนี้ฝึกอะไรอ่ะฝึกความคล่องแคล่ว ชึบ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 โอ้ โอ้โอ้โอ้เชือกนี่มันเล็กเหลือเกิน แล้วก็กินซะหนึ่ง เรียบร้อยคล่องแคล่วขึ้นมาแล้วเลเวลสาม โอ้โอ้อันนี้ฝึกอะไร ไปดูหน่อยซินี่มันเครื่องอะไร กดปุ่มเล่นๆจอสีเขียวฝึกทักษะ ปัญญาความฉลาด โอ้ได้ของกินด้วยดีจังเลยโอ้โหโยนแล้วกินด้วยโคตรเท่เลย โยนก่อนแล้วกิน อันนี้อะไร อันนี้ฝึกอะไรฝึกความมุ่งมั่นว่ะ วิ่งไปวิ่ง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  เย้ ได้ของกินอีกแล้วเป็นรางวัลที่ฉันวิ่งได้ดี อุ้ยน่ารักไม่ไหวอ่ะเกมอะไรไม่รู้น่ารักไม่ไหวอ่ะ เสื้อผ้าต้องแต่งตัวหน่อยแล้ว ของคนอื่นเขาเป็นหนูที่ดูไฮโซส่วนเราดูแบบไม่ใส่อะไรเลยอ่ะมีแค่อายไลเนอร์ที่กรีดตาเท่านั้นอ่ะ ใช้เงินเท่าไหร่สามร้อยแพงจังเลยอ่ะ ใส่แว่น หืมแว่นนี้ดีกว่า หนวดเหรอเป็นผู้หญิงไม่มีหนวด อุ้ยเลือกผ้าคลุมเหรอเธอ <laughs> ผ้าคลุมตอแหลไม่ไหว อะไรเหมาะกับสาวๆอย่างเรา เราชื่อสวยอ่ะมันก็ต้องแบบ สีชมพูอะไรอย่างงี้ไหม สีขาวดีกว่า อันนี้แหละสองร้อยซื้อเลย เรียบร้อย หมวกยูนิคอร์น มี fur ด้วยมี fur ขน fur อันนี้อะไรอ่ะ เอาใบบัวมาใส่หัวเหรอ อุ้ยใส่หมวกยานอวกาศอะนักบินอวกาศอะ ดีสุดคืออันนี้เหมาะกับน้องสวยสุดๆละ อันนี้แหละ เออ เลิศ ซื้อเพิ่ม ซื้อหนูเพิ่มหนึ่งตัว อ่า โอเค เอาน้องคนไหนมาอยู่บ้านเราดี น้องสวยมีแล้ว น้องนักชิมมากินเก่ง น้องพลังเหลือล้นนี่น่าจะออกกำลังกายเก่งชอบวิ่ง ขี้เซาก็คือนอนอย่างเดียว เออ เอาน้องพลังเหลือล้นดีกว่ามาวิ่งกับเรา เออ จิ๋วหลิวเหรอ ไม่เอา น้องที่มีพลังเหลือล้นตั้งชื่อว่าอะไรดี น้องที่มีพลังเหลือล้นควรตั้งชื่อว่าอะไรดี อ่า กัปตันอเมริกาดีกว่า น้องกัปตันอเมริกา เออ กัปตันอเมริกาไง พลังเหลือล้นไง น้องกัปตันอเมริกา ได้เลยค่ะกัปตัน กัปตันมาแล้ว กัปตันไปอะไรคะ กัปตัน กัปตันหิวข้าวเลยเหรอ กัปตันมาถึง ซื้อของเข้าบ้านได้ด้วย เค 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 ซื้ออะไรดีวะ รถตำรวจไปเลยสิคะเก๋ๆ เออ เรียบร้อย ให้น้องทำอะไรรถตำรวจวะ นั่งดูอย่างเดียว เพื่อ อัปเกรดห้องน้ำมันหนึ่ง อ๋อ มีห้องน้ำสองห้อง ทีนี้ก็ใช้ได้ทีละสองคน ทาสีกำแพงอันนี้เหรอ โอ้ สีอะไรดีนะห้องครัว ป๊าบ เรียบร้อยผ่าน quest ต่อไปเราต้องซื้อเสื้อให้กับน้องกัปตันด้วยดิ กัปตันอเมริกาเนี่ยมันควรจะมีเสื้อผ้าที่เท่ๆหน่อย นี่ นี่ชุดกัปตันอันนี้ เฟี้ยว เนี่ยกัปตันสุดๆเลย ใส่แว่นดำแล้วกัน อ่า ใส่แว่นดำเท่ละ พอไป และซื้อน้องเพิ่มอีกหนึ่ง ซื้อน้องคนไหนดี นักชิม นักชิมน่าจะกินเก่งนะ น่าสนใจ หรือว่าขี้เซา เราจะกินเก่งหรือนอนเก่งดีวะ มา ได้เวลา เขาส่งบอฮับครับ คืออะไรอ่ะ มาเลย คุณโก้ ขอชื่อหน่อย หน้าพี่ค้างเหรอ อ่า เดี๋ยวแก้ให้ ขอชื่อจากคุณโก้สักหนึ่งสิ น้องที่กินเก่งควรจะชื่ออะไร ถ้าให้พี่คิดเองเนี่ย กินเก่งควรจะชื่อ เต้าหมู หรือว่าหมูอ้วน ไอ้เต้าหมูอ้วนเนี่ยน่ารักน่ารัก ไข่ต้มไหม ไข่ต้มน่ารักเธอ ไข่ต้ม ไข่ต้มไม่มีเสื้อผ้าใส่ลูก ไข่ต้มเหรอ ไข่ต้มเป็นตัวเมียเหรอ ทำไมอายไลเนอร์หนูชัดขนาดนั้นน่ะ อันนี้ได้ฟรีมา เอานี้ไหมเฮ้ย ฮิปฮอปไปเลยเท่ๆ อันนี้แหละ เออ ฮิปฮอป ได้ฟรีมาเมื่อกี้ ฮิปฮอปมันต้องใส่หมวกฮิปฮอป หมวกสีแดงดิครับ นี่แหละ หนูฮิปฮอป ไข่ต้มเป็นหนูฮิปฮอป <laughs> ไข่ต้มเป็นหนูฮิปฮอป ไข่ต้มหิว เฮ้ยกัปตันเล่นสปริง ดึง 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 น่ารักสัตว์